ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้มีการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติค่ะ สำนักงานอัยการจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวลดภาวะโลกร้อนในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นางกอบกุลวินิจฉัยภาคผู้ตรวจการ อัยการภาค แปด นำนายสราวุธสุขแก้วอัยการจังหวัดภูเก็ตและเจ้าหน้าที่ในสังกัดร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยร่วมการปลูกต้นประดู่ต้นตะเคียนทองต้นพยอมและต้นรวงผึ้งจำนวน หนึ่งพัน ต้นเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดภาวะโลกร้อนในพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่สองจังหวัดภูเก็ตและบริเวณสำนักงานอัยการจังหวัดภูเก็ตกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด